เอาละครับคุณผู้ชม กลับมากันเลยกับ กดต่อจัดเวที การเตรียมเวทีของเรากำลังจะจะเสร็จแล้ว มาตกแต่งพื้นเวทีกันดีกว่า จากนั้นเราก็จะได้มาดูการแสดงไปกับทุกคน ใครมันร้องไว้ <laughs> เหี้ยตกใจหมด พรม ดอกไม้ ถ้อยถ้อยไฟ เฮ้ย กูชอบอะไรวะตกลง เฮ้ยผมชอบดอกไม้ เอาดอกไม้นะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เรื่องของผมเลย ส่วนตัวเลยอันนี้ เก้าร้อยเฮียมันเยอะจังวะ ทำนองฝันอันบริสุทธิ์ แสนกระเจียวก็จบแล้วนะครับ แค่นี้เลย แสนกระเจียว มามาต่อกับอันนี้ครับ ซัมเมอร์เบเกอร์ อ่านมั่วนี่อ่านมั่ว อะไรเนี่ย รับลมเหรอ รับลม มีใครบ้าง ว้าว รับลมได้สวยนี่หว่าไอ้น้อง ลุยกันเลย โอ้ คลิปอาจจะลงช้านะครับวันนี้ <laughs> บอกเลยนะครับว่า อ๋อ ฝน ฝนตกทั้งวันนะครับ ฝนตกทั้งวันทั้งคืน ให้ตายสิ ตกไม่พอ เน็ตช้าด้วยนะครับ โคตรเชี่ยเลย ผมนี่ อะไรวะเลย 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 <laughs> วางแท่นไม้ ดาบอัคคี เออ เอาเลย เอลิเซียจัง I am เอลิเซีย เอลิเซียจัง ฟูกะ ฟูกะ โกรธหน่อย เกตหน่อย สลามปลา อารวาสเป็นไงล่ะ ฟาดหัวกระบาล ตุ้ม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 ตัว เอาโลมาหรือสลามมาฟาดวะ เอาปลามาฟาดครับคุณผู้ชม <laughs> ทรมานสัตว์นี่หว่า โอ้โห อะไรวะ เอ้ย มันเป็นตุ๊กตาหรือเปล่า น่าตุ๊กตาหรอมั้ง อะไรก็ช่างเถอะ เออ ไอ้เหี้ยปลาการ์ตูน โอ้โห บีบปลาการ์ตูน ไอ้เวน ปลาการ์ตูนลูกรักกูเลยนะ ไอ้ชัยหาย <laughs> ทำไมฟูกะทำอย่างนี้ ฟูกะเฮเชอร์ เออ มันเป็นฟูกะเฮเชอร์ดีกว่า มันก็เลยทำไปงั้นแหละ ใครที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ